ข้อที่สองเนี่ยเขาให้ universe มา แล้วเขาถามข้อใดถูกต้อง จากข้อกอไก่เนี่ยเราก็จะมาแก้อสมการตัวนี้ ซึ่งตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็นศูนย์เราก็จะได้ว่า x เนี่ยจะห้ามเป็นลบหนึ่ง จากตัวนี้จะจัดรูปใหม่ เราก็จะเอาค่าสมมุติตัวนี้คูณขึ้นไปแล้วเอาสองเนี่ยเอามาหาร แล้วก็กลับข้างสมการกันเนี่ยก็จะได้ตัวนี้ ซึ่งการถอดค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันจะมีสี่แบบ ตามนี้ แล้วตรงเนี้ยของเราอะตรงกับแบบที่หนึ่งเราก็จะถอดได้แบบนี้ แล้วตรงกลางเนี่ยเราต้องกำจัดตัวแปรให้เหลือแค่ตัวแปร x เราก็จะเอาหนึ่งเนี่ยลบตลอด เราก็จะได้มาตามนี้ แล้วถ้าเราเอาตรงเนี้ยไปเขียนเส้นจำนวนกับ universe เนี่ยเราก็จะได้ตามนี้ ซึ่งจะเห็นว่าไม่มีส่วนใดที่ intersect กัน แสดงว่าค่าความจริงตัวนี้เป็นเท็จ ที่เขาบอกว่ามีบางค่า อันนี้ไม่มีเลยเนี่ยก็เลยเป็นเท็จนะ ข้อกอไก่เนี่ยก็เลยถูกต้อง ข้อขอไข่ จากตัวเนี้ยเขาบอกว่ามีทุกค่า ก็เราจะถอดค่าสัมบูรณ์เนี่ยได้ตามกรณีแรก เราก็จะได้ตามนี้ ถ้าเราเอามาเขียนเส้นจำนวนกับ universe เนี่ย เราก็จะได้ตามนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีบางส่วนที่อยู่ข้างนอกกรณีนี้ ถ้าเราเอาค่าตรงนี้ไปแทนเนี่ย จะทำให้ตัวเนี้ยเป็นเท็จทันที อย่างเช่นเราเอา ศูนย์จุดเก้า ไปแทนเนี่ย มันจะเป็นเท็จนะ ข้อขอไข่เนี่ยก็เลยผิด ข้อคอควาย เราก็มาแก้อสมการ ตรงนี้เราดึง x ออกก็จะได้แบบนี้ ถ้าเราเอาไปเขียนในเส้นจำนวนแยกไว้ก่อนเนี่ย เราก็จะได้แบบนี้ แล้วถ้าเราเอาตรงนี้ไปเขียนเส้นจำนวนเดียวกันกับ universe เนี่ย เราจะเห็นว่ามีบางส่วนที่อยู่ข้างนอกนะ ถ้าเราเอาค่าตรงนี้ไปแทนเนี่ย เราจะทำให้อสมการตัวนี้เป็นเท็จ อย่างเช่น ตรงนี้คือลบ ศูนย์จุดห้า ถ้าเราเอาลบ ศูนย์จุดสี่ เข้าไปแทนเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นเท็จทันที เขาบอกว่ามีทุกค่าเลยเนี่ย แสดงว่าตรงนี้เป็นเท็จนะ ข้อคอควายเนี่ยก็เลยถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อที่สองจึงตอบตัวเลือกที่สอง ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ รัฐเซ็นเตอร์ ดอท คอม ด้วยนะครับ